อ่ะมามาอีกข่าวหนึ่ง
จ้า
พี่โซถ้าพูดถึงพี่เสกโลโซอ่ะพี่โซนึกถึงเพลงอะไรอ่ะ
เออวันนี้ฝนตกเฮ้ไหลลงที่หน้าต่างเฮ้
อันนี้ เธอเธอเตรียมซ้อมร้องเพลงไว้ได้เลยเพราะว่าอีกไม่นานเกินรอเขาจะมาพร้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่ของเขา
ทำไม หรอ
เธอจริง
เธอทำไมทำไมทำไมช่องเรา insert ใกล้กันนะ เมื่อกี้ช่องเรา insert พิเศษถึงปากแล้ว
ๆไกลปลา
เข้าไปที่ปากเลยเมื่อกี้ว้าย
อ่ะเราอยากให้เราอยากให้ดูว่าอ้อยพี่เสกกลับมาสุขภาพดีแล้วเออคือเมื่อวานอ่ะฉันน่ะไปทำข่าวนี้มา
เออ ห้า
ซึ่งคอนเสิร์ตน่าดูมากเลยนะเธอจริงๆแล้วอ่ะฉันก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเสกอ่ะโลโซ
อืม
Original อ่ะ
เออ
มันเริ่มต้นมากันสามคน
อ่า
เออ แต่ว่าที่เราเห็นกันอะที่เราเกิดทันกันอะก็คือเสกโลโซ
เออเออ เออ
ที่มีห้าคน
อ่าแล้วเป็นพี่เสกเป็นคนนำอืม
เอ อ ซึ่งอันเนี้ยคอนเสิร์ตที่จะกลับมาก็คือเป็นเสกเออเป็นโลโซ Original
เออ
ก็คือจะมีแบบตั้งแต่สมาชิกตั้งแต่คนแรกอะ
หรอ
จนมาถึงล่าสุดที่อ่ะมีตั้งแต่สามคนถึงห้าคน
อุ้ยแล้วเขาต้องเปลี่ยนกองเปลี่ยนอะไรกันหมดหรือเปล่า
น่าน่าดูมาก
น่าดูมากเอาน่าดูมากมันก็เป็นการไล่เรียงเนอะเป็น journey ของเขา เธอช่วงเรา insert ใกล้ไปปะเนี่ย ใกล้ไปถึงเขาเราไม่เห็นเลยว่าเขาคุณพี่เขาทำอะไรอยู่
อัน อันนี้พี่ใหญ่ อันนี้พี่ใหญ่ อันนี้พี่กลาง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นโลโซ Original
เออ อ่า
ก็มือก็คือมีพี่ใหญ่พี่กลางแล้วก็พี่เสกสามคน
อ่าโอเค
ซึ่งเขาจะกลับมารวมตัวกันในรอบ ยี่สิบสาม ปี
จ้ะ
เกิดยัง เกิดแล้วแหละ
ยัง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  <laughs> ตอนนี้อายุยี่สิบ
เออ เธอเขาบอกว่าการรวมตัวในครั้งนี้คือมันก็ไม่ได้ง่ายเลย
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขายอมรับว่า
เออ
เขามีปัญหากัน
ครับ
แล้วมันเลยทำให้วงแตกไป
อ๋อ
จนทำให้ โลโซ Original อะวงแตกแล้วก็มันกลายมาเป็นเสกโลโซ
อ่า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 เสกโลโซ อ๋อ
ซึ่งก็ห่างหายกันไปเลย ยี่สิบสาม ปีไม่ได้คุยกันเลย จับ
อันนี้คือครั้งแรกที่เขาได้มาคุยกันเหรอ
อันเนี้ยหมายถึงว่า ออกสื่อเออ
ออกสื่อเออแต่คือหลังบ้านก็ต้องคุยกันบ้างเนาะ
ซึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีโอกาสได้มาจับเข่าคุยกันมานั่งคุยกัน
เออเออ
พูดถึงปัญหาที่มันผ่านมา
อ่า
เธอเขาทำให้แบบพี่เสกร้องไห้เลยอะหมายถึงร้องไห้นะตอนนั้นนะ
ร้องไห้จริงปะ นี่ร้องไห้จริงปะอ๋อตอนที่เคลียร์กัน
ตอนที่เขาเคลียร์กัน ตอนที่เคลียร์กันว่าแบบว่าหูมันมันผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะอะแล้วมันแบบทำไมถึงไม่มาคุยกันตั้งแต่แรก
เออ อ่า
ซึ่งเขาก็ได้เคลียร์ใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลย
อืมอืมอืม
กลับกลายมาเป็นคอนเสิร์ตในครั้งนี้
อ
เอื
มฉะนั้นก็ต้องไปรอดูเขาเรียกว่าเป็นแบบการเดินทางของของโลโซ
อ วันที่หก โลโซ Original แล้วก็เสกโลโซ
เออ เออ
ซึ่งคอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ หก กรกฎาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีจ้า
อ่า
อ่ะ และงานนี้พี่เสกเขาก็ยังพูดถึงประเด็นที่เขาก่อนหน้านี้เขาโพสในโซเชียลโพสถึงรูปเครื่องดื่มของเขา
ยังไง เออ
โลโซดีเออ
เออ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าโลโซดีสำเร็จตอนนี้เฮียเป็นเจ้าสัวไปแล้ว
เออ
หมดงหมดเงินไปประมาณร้อยล้าน
ห้า
ร้อยล้าน
เออ
เป็นปัญอ่าเป็นบทเรียนราคาแพงมากๆ
อ่า
เออซึ่ง อ่านักข่าวอ่ะคิดว่าแบบเอ้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าโดนโกงหรือเปล่าต่างๆซึ่งเมื่อวานพี่เสกเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะไม่ได้โดนโกงเลยแต่ว่าเหมือนธุรกิจเนี้ยเขาศึกษามาไม่ดีพอ
เออ เออ อืม อืมอืมอืม
ก็เลยแบบว่ามันเลยทำให้แบบการการตลาดต่างๆที่ไม่ได้วางแผนน่ะ มันก็เลยแบบว่าเจ๊งไปเลยเออซึ่งเขาใจแบบเขาจะถอดใจตั้งแต่แบบอาจจะถอดใจประมาณห้าสิบล้านแรกแล้วแต่แบบ
อืม อ่า
คือสู้ตั้งใจไว้ว่าแบบว่าถ้าถึงร้อยล้านเมื่อไหร่อ่ะถ้ามันยังไม่ได้กำไรอ่ะก็จะพอแต่ปรากฏว่าถึงร้อยล้านจริงๆแต่ก็ยังไม่ได้กำไร
เออเออเออ พอ อืมอืมอืม เออ
เขาก็เลยพอเลิกกิจการนี้ไปโดยปริยาย
ตอนนี้ก็คือไม่ขายแล้ว
ใช่แต่เขาบอกว่าก็มีแบบ
อืม
อ่าคนอื่นมาทาบทามว่าแบบขอหุ้นด้วยได้ไหมหรือขอซื้อแบรนด์นี้ด้วยขอซื้อแบรนด์นี้ไปเลยได้ไหม
อ่าอ่าอาจะไปทำ
พี่เสกก็บอกว่าเขาไม่ขาย
เออ
เขาก็อยากเก็บไว้ให้ลูก
ก็คือเดี๋ยวมีทำใหม่
มากกว่า คืออาจจะมีในอนาคตพี่เสกบอกว่าธุรกิจเนี้ยจะลงทุนได้อ่ะจะต้องมีอย่างน้อยๆเลยอ่ะประมาณสามร้อยล้านถึงห้าร้อยล้าน
เออ ค่ะ เออ
เธอพี่เสกต้องมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
โตต้องมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
หมายถึงว่าพี่เสกต้องมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
พี่เสกพี่เสกไม่พอเพียงเลยอ่ะ
เออซึ่งอันนี้อาจจะพอเพียงสำหรับพี่เสกพี่เสกก็เลยบอกว่าตอนนี้พอก่อนอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เสกจ้ะ
ได้จ้า
คือผมบอกตัวเองว่าถ้าผมหมดร้อยล้านนี่ผมจะไม่ทำต่อ ซึ่งก็หมดจริงๆ แต่ว่าก็ ก็โชคดีที่ยังมีเงินเก็บอยู่ แล้วก็ซื้อที่ดินเก็บไว้อะไรครับก็ก็เรียกว่าไม่ไม่ไม่เครียดอะไรมาก แต่ถ้าสมมติว่าถ้าไม่ไม่มีเงินเก็บเลยนี่สงสัยจะเครียดมาก ก็หมดไปเป็นร้อยล้านจริงๆ เรียกว่าเป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากบทเรียนที่ราคาแพงมาก ก่อนที่จะถึงร้อยเนี่ยก็เริ่มรู้สึกถอดใจแล้ว แต่ว่ายังสู้ต่อ เพราะว่าลูกน้องนี่ก็บอกว่าบอสต้องสู้นะ เราก็สู้ด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันต้องลงทุนมากกว่านั้นเยอะนะครับ อย่างน้อยต้องมีสักสามร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ยไม่เข็ดนะ ก็อยากจะทำอีก แต่ว่าต้องดูก่อนว่าจะทำธุรกิจเรื่องอะไร ไม่ขายครับไม่ได้ขาย แต่คุณการบอกมีคนติดต่อมาซื้อเยอะ ครับครับ แต่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ให้ลูกๆครับ
ไม่ขายนะคะไม่ขายนะคะ
ไม่ขาย เธอจะมีเงินมากแค่ไหนก็ไม่ขายนี่ไงลูกชายเขาอยู่ข้างๆก็คือน้องไทเกอร์น้องเสือเอ้ยอันนี้คือดำดง
เออ อ่ะมาเปิดผิดไปลูกดำดงนู่นไปนู่น
อ่ะเธอก็คือคอนเสิร์ตในครั้งเนี้ยพิเศษมากๆเพราะว่า
เออ ค่ะ
น้องเสือจะขึ้นด้วยเป็น
เอาเหรอ
เป็นครั้งแรกในแบบอย่างเป็นทางการอ่ะ
เป็นอีกหนึ่ง part ในชีวิต
เออซึ่ง
พี่การมาไหมพี่การ
พี่การมานะ
ไม่พี่การขึ้นเวทีไหม อยากดู
<laughs> พี่การพี่การขอให้กำลังใจหลังเวที
อยากดูพี่การคนเดียวเลย อยากดูพี่การคนเดียวเลยได้ไหม
อย่างเมื่อวานเธอฉันขอฉันก็แบบขอบอกกับ
เออ
พี อาร์ บอกว่า
ยังไง
ขอสัมภาษณ์พี่การหน่อย
ได้ไหม
ฉันอยากอัปเดตชีวิตเขาต่างๆพี่การบอกว่าอ๋อไม่สะดวกค่ะ
อยากคุย อยากคุย ไม่สะดวกเออก็ไม่เป็นไรเนาะ
เออ แต่เมื่อวานเจอพี่เสกพี่เสกโอเคหมายถึงว่าโอเคขึ้นนะ
เออเออเออ
คือก่อนหน้านี้เขาป่วยแหละพี่เสกอ่ะเขาก็ยอมรับว่าเขาป่วยจนเขาแบบต้องไปบำบัดต่างๆ
ค่ะ อืม เออเออเขาดูมีน้ำมีนวลขึ้นพี่เส
ซึ่ง กลับมาใช่
เออเออเออก็
ฉันอยากไปดูนะคอนเสิร์ตนี้
ได้เลยล็อกคิวคุณเสกเลยวันที่หกกรกฎาคมนะคะเดี๋ยวเจอกันที่คอนเสิร์ตเสกโลโซที่
โอ้
Impact Arena เมืองทองธานี
โห